เป็นแพทย์แผนโบราณของประเทศจีนนะคะ มีมากกว่ามา 5,000 ปีแล้ว ฝังเข็มนะคะก็คือจะใช้เข็มเล็กๆนะคะ เป็นเข็มสแตนเลส การครอบแก้วนะคะ สมัยนี้เขาจะลดอาการปวดเมื่อยได้ แพทย์แผนจีนนะคะก็คือเป็นแพทย์แผนโบราณของประเทศจีนนะคะ มีมากกว่ามา 5,000 ปีแล้ว ซึ่งเขาจะมีการรักษาหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มครอบแก้ว ทานยาจีนนะคะ หรือว่าอาจจะมีการลมยาหรือนวดทุยหนาประกอบการรักษาด้วย ซึ่งแต่ละอย่างนะคะก็จะช่วยเน้นการไหลเวียนของเลือดลม การปรับสมดุลของร่างกายเราค่ะ ฝังเข็มนะคะก็คือจะใช้เข็มเล็กๆนะคะ เป็นเข็มสแตนเลสแบบยุคนี้นะคะ ก็จะใช้แบบใช้แล้วทิ้งมาปักตามจุดต่างๆของร่างกาย เขาเรียกว่าเป็นเส้นลมปราณของเรานะคะ อันนี้ก็จะช่วยในการให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ช่วยปรับสมดุลร่างกายของเรานะคะ ส่วนการครอบแก้วนะคะ ก็คือการเอาแก้วนะคะ มาครอบบริเวณกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายเราค่ะ สมัยนี้เขาจะลดอาการปวดเมื่อยได้ แต่ในสมัยก่อนเขาก็จะช่วยในการให้เลือดลมไหลเวียนขึ้นขับพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายค่ะ ทางแพทย์แผนจีนนะคะจะเรียกว่าเข็มหู คนไทยจะเรียกว่าใช้เมล็ดผักกาดในการมาติดบริเวณที่หู แต่จริงๆอ่ะทางแผนจีนจะเป็นตัวยาหนึ่งที่เรียกว่าหวังปู้หลิวสิง เม็ดนี้ก็จะเป็นเม็ดสีดำๆเล็กๆ แปะกับพลาสเตอร์นะคะ แล้วก็มาแปะที่หู ทางแพทย์แผนจีนบอกว่าช่วงหูอะค่ะจะเป็นจุดแทนเส้นลมปราณต่างๆ อวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเรา เราก็เลยเอามา adapt มาติดที่ใบหู ให้คนมากดจุดเพื่อส่งเสริมให้ตรงนั้นทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
เช่นอะไรยังไงบ้างอะคะคุณหมอแบบส่งเสริม
อาจจะเป็นเรื่องการนอนหลับก็ได้ค่ะ หรือว่าในปัจจุบันก็จะชอบมาใช้กับการลดน้ำหนักเพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ดีขึ้นค่ะ จริงๆสามารถทำได้ทั้ง2อย่างนะคะ ถ้าการฝังเข็มก็จะช่วยปรับสมดุลภายในร่างกาย เราจะมาตรวจกันก่อนว่าการที่เราน้ำหนักขึ้น หรือว่าการที่เราแบบอาจจะมีภาวะโรคอ้วนเนี่ยเกิดจากสาเหตุไหน แล้วเราก็จะมาฝังเข็มเพื่อปรับสมดุลร่างกาย แล้วก็อาจจะกระชับสัดส่วนบริเวณนั้นให้ได้นะคะ ส่วนการครอบแก้วก็จะเน้นในการกระชับสัดส่วนในร่างกายของเรา ถ้าทำทั้ง2อย่างก็จะช่วยให้ผลได้ดีขึ้นค่ะ หรือบางทีนะคะ นอกจากการฝังเข็มครอบแก้วแล้ว บางท่านก็อาจจะให้ยาจีนทานไปด้วยเพื่อปรับสมดุลร่างกายของเรามากขึ้นอีกค่ะ อันนี้ต้องพูดก่อนนะคะว่าโรคมะเร็งจะค่อนข้างแบบแพร่กระจายได้ง่ายเนาะเชื้อจะกระจายได้ง่ายโดยเฉพาะระยะที่3ระยะที่4อันนี้จะต้องระวังเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้าทางในประเทศจีนน่ะถ้าเป็นระยะเริ่มแรกนะคะ หรือว่าหลังจากการผ่าตัดหลังจากการฉายแสง เราก็จะมีการฝังเข็มหรือให้ทานยาจีนควบคู่ด้วยเพื่อลดเอฟเฟกต์ของยานะคะ หรือฟื้นฟูร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้น หรือป้องกันในการที่เราจะกลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะ คนส่วนมากนะคะจะรู้จักแพทย์แผนจีนในการรักษาอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรมเป็นหลัก แต่จริงๆ ก็ยังมีบางส่วนที่เข้ามาทำในการปรับสมดุลร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่าปวดประจำเดือน ไมเกรนหรือว่านอนไม่หลับก็สามารถช่วยรักษาได้เหมือนกันค่ะ
HD